ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Channel Sammy Story นะคะ วันนี้เราอยู่กับน้อง iPad Pro นะคะ ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วปี สองพันสิบแปด ซึ่งมีคลิป unbox แกะกล่องนะคะ ได้เป็นของมือสองมาในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือขนาดเนี้ยเราไม่เคยใช้เลยนะคะ ก็เลยจะมารีวิวหลังการใช้งานครบ หนึ่ง เดือนแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีอะไรที่แบบว่าทำให้เราน่าซื้อในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แล้วก็มีข้อพิจารณาอะไรบ้างนะคะ เนื่องจากว่าน้องเขาออกมาหลายปีมากนะคะ เราจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของสเปคมากมายนะ เพราะว่าเราจะมารีวิวจากการใช้งานจริง ซึ่งเป็นผู้ใช้ที่เป็น user ทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใช้งานแบบหนักหน่วงขนาดนั้น การทำ YouTube การทำช่องอะไรเงี้ยก็คือเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เน้นใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็จะมาเล่าประสบการณ์การใช้ iPad ขนาดจอใหญ่ สิบสาม นิ้วนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังด้วย เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยใช้จอใหญ่เลย ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ในมุมมองของเรานะคะว่าถ้าเราใช้ iPad จอขนาดเท่านี้มันพกพาเป็นไงบ้างนะคะ การจับถืออะไรเงี้ยคือถนัดมือไหมนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปฟังรีวิวพร้อมๆกันนะคะ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด นะคะ ที่เรานำมารีวิวตัวนี้ก็คือขนาดหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้ว ซึ่งเราก็จะเปรียบเทียบกับ iPad ขนาด สิบสาม นิ้วในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยเนาะ เพราะว่าเรามองว่า sizing มันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ เรื่องของการใช้งานทั่วไปนะคะ ถือว่าใช้งานได้สบายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นโซเชียล ถ่ายฟีดนะคะ ถ่าย TikTok ดูหนัง ฟังเพลง ดู YouTube นะคะ ดู Netflix ก็คือสบายหายห่วงเลย เนื่องจากน้องเขานะคะ มีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง สิบสองจุดเก้า นิ้ว แล้วก็มี refresh rate หน้าจอถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทำให้เวลาเราถ่ายฟีด เล่นโซเชียลนะคะ ถ่าย TikTok นะคะ การสไลด์รูป การทำงานอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเนียนตามากกว่าจอที่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถซื้อมาเล่นโซเชียลนะคะ สามารถซื้อมาเลื่อนสไลด์ทำงานต่างๆ ก็คือสบายตามากๆนะคะ สิ่งที่ทำให้น่าใช้อีกอย่างก็คือพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น ยู เอส บี-C มาให้แล้วนะคะ เนื่องจากว่า device ทุกวันนี้ก็คือส่วนมากเขาจะใช้พอร์ตเป็น ยู เอส บี-C กันแล้ว ซึ่ง iPhone เพิ่งมาเปลี่ยนรุ่นแรกใน iPhone สิบห้า นะคะ เป็น ยู เอส บี-C เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากใช้ iPad รุ่นที่ไม่ต้องซื้อใหม่มากนะคะ แต่อยากใช้สายชาร์จร่วมกับโทรศัพท์ iPhone สิบห้า อะไรเงี้ย ก็ซื้อรุ่นนี้ได้นะ มี ยู เอส บี-C แล้วก็มี Smart Connector ที่เชื่อมต่อกับ Magic Keyboard ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเนาะ เป็นการเชื่อมต่อที่แบบว่าเร็วแล้วก็smooth มากๆนะคะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อปากกาเหมือนกันแม่เหล็กตรงนี้ก็คือทำได้ดีสุดๆไปเลยค่ะ การใช้งานกลางแจ้งนะคะ ก็ทำได้ดีมากๆนะคะ เวลาเราพกไปคาเฟ่ไปร้านกาแฟที่เป็นร้านแบบ outdoor ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะคะ เราหยิบขึ้นมาดูการแจ้งเตือนหยิบขึ้นมาถ่ายฟีดอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเห็นคอนเทนต์ต่างๆอยู่นะคะ หน้าจอก็สามารถที่จะสู้แสงได้ดีในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นหน้าจอของ iPad Pro ก็จะเป็นหน้าจอแบบกระจกจอนะคะ แล้วก็จอด้านในอะค่ะ มันมันทำออกมาดีกว่าพวก iPad Gen สิบ iPad Gen เก้า เนาะ แล้วก็ มีการเคลือบกันแสงสะท้อนได้ดีด้วย ยิ่งเราติดฟิล์มด้านเข้าไปนะคะทำให้การดูคอนเทนต์การถ่ายโซเชียลต่างๆ ในที่กลางแจ้งก็คือทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงดู Netflix นะคะ จะบอกว่าฟินมากๆ เนื่องจากว่ามีขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะคะ แล้วก็มีลำโพงถึง สี่ ตัวเนาะซึ่งในรุ่น iPad Air อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีลำโพงมาให้แค่ สอง ตัวเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นลำโพง สี่ ตัวทั้งข้างล่างข้างบนเลยนะคะ เวลาเราดูหนังดู YouTube แนวนอนอะไรอย่างเงี้ยเสียงมันจะกระหึ่มแล้วก็เบสทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ ดูหนังคือได้รับเสียงที่แบบสมจริงมากๆเลยนะคะ ดู YouTube ก็ฟิน ฟังเพลงก็เสียงดีสุดๆเลยนะคะ ใน rate ราคานี้เนาะซื้อมามือสองใน rate ราคาอยู่ที่หมื่นกลางๆนะคะ ถึงหมื่นปลายๆในสภาพดีเนาะถือว่ายังทำได้ดีมากๆในเรื่องของลำโพงในเรื่องของหน้าจอนะคะ ต่อมาไม่พูดถึงไม่ได้ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพนะคะ ก็ยังสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ เฟรมในกล้องหลังนะคะ แล้วก็ iPad Pro นะคะเขาจะมีไฟแฟลชมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งใน iPad Air ไม่มีใครที่แบบว่าต้องการใช้แฟลชส่องอะไรตอนกลางคืนจะมีเฉพาะใน iPad Pro แล้วก็ iPad mini เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าให้มาครบครันมากๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ กล้องหน้าที่ให้มาก็ความละเอียด เจ็ด ล้านนะคะ สามารถที่จะสแกนใบหน้านะคะ เนื่องจากว่ากล้องหน้านะคะ เป็นกล้องแบบ Face ไอ ดี เนาะทำให้เราสามารถที่จะถ่ายภาพกล้องหน้าแบบโหมดบุคคลได้นะคะ ก็มีให้เลือกหลายโหมดหลายโทนสีมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นความยืดหยุ่นของกล้องถ่ายภาพของเขานะคะ แล้วก็กล้องมี หนึ่ง ตัวก็จริงเนาะแต่ก็เทียบเท่ากับปัจจุบันเลย เพราะว่าตอนนี้ iPad Pro นะคะเขาตัดกล้องจาก สอง ตัวเหลือ หนึ่ง ตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มองว่า LiDAR Scanner นะคะเซนเซอร์ LiDAR ที่เขาให้มาใน iPad รุ่นใหม่ๆ เราไม่ได้ใช้เลยแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ เราก็มองว่าจริงๆ iPad ให้กล้องมาแค่นี้แล้วก็ขายราคาถูกๆ ดีกว่าไหมดีกว่าจะแบบว่าเพิ่มสเปคแล้วราคาเพิ่มขึ้นมหาโหดมากนะปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็สเปคเปลี่ยนแปลงไปน้อยมากนะคะ ต่อมามาพูดในเรื่องของความเร็วความลื่นแล้วก็ชิปประมวลผลที่เขาให้มานะคะ ก็คือชิป เอ สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ก็ยังทำงานได้เร็วมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดวิดีโอตัดต่อแล้วก็ส่งออกไฟล์อะไรเงี้ยก็ยังทำได้เร็วมากๆนะคะ สิ่งที่ทำให้ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นะคะ รุ่นที่ สาม รุ่นนี้น่าใช้อีกอย่างก็คือเรื่องของระบบปฏิบัติการนะคะ ที่สามารถที่จะอัปเดตได้อีก หนึ่งถึงสอง ปีเลยเนาะแล้วก็ใครที่ใช้ iPhone อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องใช้ iPad มันถึงจะสะดวกสบายในเรื่องของการ AirDrop ไฟล์นะคะ ไฟล์เอกสาร ไฟล์รูปภาพ แล้วก็ไฟล์วิดีโอเนาะใครที่ใช้ iPhone แบบทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปเยอะๆ แล้วก็ส่งไฟล์นะคะมาตัดต่อใน iPad ก็ถือว่าจะทำได้สะดวกมาก เพราะว่าระบบ Ecosystem ของ Apple เขาเนี่ยก็คือทำได้สะดวกสบายมากๆ ในเรื่องของการ AirDrop ไฟล์นะคะ ก็คือรู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์มาก Samsung ก็ยังทำตรงนี้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ อีกอย่างนะคะที่ทำให้คนใช้งานทั่วไปต้องเลือก iPad นั่นก็คือระบบ iCloud ของเขาคือถือว่าเป็นระบบที่แบบดีมากๆนะคะ สามารถที่จะเก็บข้อมูลทุกอย่างที่จำเป็นของเราแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องบ่อยแค่ไหนนะคะ ระบบ iCloud ของเขาก็จะจำข้อมูลของเราไปทุกเครื่องเลยเนาะถ้าใครที่แบบเก็บข้อมูลใน iCloud เยอะหน่อยก็สามารถที่จะซื้อเป็นรายเดือนทุกเดือนทุกเดือนได้ ตัวนี้คือเรามองว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะคะ ระบบ iCloud ของเขา เราเวลาเราเปลี่ยนโทรศัพท์รุ่นใหม่เนาะหรือว่าเราจะ ใช้งานหลายๆ device มันก็จะเชื่อมต่อกัน connect กันแบบสะดวกสบายจริงๆนะคะ เลยเป็นแบบว่าเหตุผลอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ทำให้คนเลือกที่จะใช้ iPad iPhone กันค่ะ การใช้งานร่วมกับปากกานะคะ ก็สามารถรองรับ Apple Pencil รุ่นที่ สอง ซึ่งทำได้หลายอย่างมากๆ สามารถที่จะแปะชาร์จสะดวกสบายมากเลยนะคะ ไม่ต้องมากังวลว่าแบตของปากกาของเราจะหมดระหว่างวันก็คือแปะไปได้เลยตลอด ทั้งสามารถเชื่อมต่อแล้วก็ชาร์จแบตไปในตัว แล้วก็หยิบมาใช้ได้ตลอดเวลา อันนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะมาพูดในเรื่องของการพกพา ถ้าใครจะซื้อ iPad จอใหญ่รุ่น สิบสาม นิ้วหรือ สิบสองจุดเก้า ขนาดนี้มาใช้นะคะ เหมาะกับใครพกพาสะดวกสบายไหมสำหรับเรามองว่าค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนิดนึงเนาะใช้ขนาด สิบเอ็ด นิ้วก็พอแล้ว แต่ถ้าใครสนใจอยากใช้ขนาดนี้ก็คือแนะนำให้พกเฉพาะตัวน้องเขาแบบนี้เลย แล้วก็หาเป็นพวกกระเป๋าแบบนี้ใส่ดีกว่า ไม่ต้องใส่เคสนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่เคสอ่ะ มันจะทำให้น้ำหนักของเจ้าน้อง iPad จอใหญ่แบบเนี้ยมันหนักขึ้นไปอีกนะคะ แล้วเราก็จะขี้เกียจพกเนาะ แน่นอนว่าถ้าใครมี สอง ขนาดมี สิบเอ็ด กับ สิบสาม นิ้ว ทุกคนจะต้องเลือกพก สิบเอ็ด นิ้ว หรือว่าเลือกพก iPad mini อยู่แล้ว ถ้าใครใช้รุ่นนี้แนะนำว่าให้ถือออกไปแบบเปล่าๆแบบนี้ดีกว่านะคะ อย่าไปใส่เคสที่แบบใหญ่เทอะทะป้องกันอะไรขนาดนั้น แต่อาจจะแยกกระเป๋าให้น้องเขาไม่ต้องไปทับกับของหนักๆที่อยู่ในกระเป๋านะคะ เพราะว่าจะทำให้เครื่องของน้องเขาอะงอได้ และเวลาเราไปเปิดใช้เราก็ควรที่จะมีแบบอะไรมาลองนิดนึงนะคะ ใช้เฉพาะที่ที่เราไปที่มันสะดวกดีกว่า เพราะว่าน้องเขามีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าเราเอาน้องไปลุยในที่ที่แบบแออัดคับแคบเอาไปใช้งานแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเกรงว่าจะไม่เหมาะเนาะ เนื่องจากว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เถอะทะนิดนึงนะคะ จะทำให้เราอ่ะไม่อยากพกน้องไปแล้วก็จะใช้งาน iPad ไม่คุ้มเท่าไหร่นะคะ เรามองว่าก็ยังสามารถที่จะพกพาได้ง่ายกว่า MacBook อยู่นะคะ เพราะว่าน้ำหนักของน้องเขายังเบามากๆ แล้วก็ยังบางอยู่นะคะ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะแน่นหนาดีทีเดียวเลยนะคะ ก็สามารถที่จะถือออกมาใช้งานมือเปล่าแบบนี้ได้สบายดีนะคะ สะดวกสบายมากๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าเป็นไซส์นี้ก็คือยังไม่แนะนำในเรื่องของการพกพาเท่าไหร่ ถ้าจะพกก็คือพกไปในสถานที่ที่แบบว่าพร้อมสำหรับเอาออกมาใช้งาน แล้วก็พกน้องไปโดยที่ไม่ต้องมีเคสก็ได้นะคะ หรือใส่เคสที่แบบแปะเฉพาะด้านหลังกับปิดด้านหน้านะคะ ไม่ต้อง protect ขอบเครื่องสักเท่าไหร่ เพราะว่าเคสแบบนั้นมันจะหนักไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อพิจารณาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ถ้าถามเราว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ iPad Pro ปี สองพันสิบแปด ขนาด สิบสองจุดเก้า นิ้วน่าซื้อไหมบอกเลยว่าน่าซื้อมาก เพราะว่าเนื่องจากราคาที่ตกลงมามากๆแล้วนะคะ อยู่ที่หมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆนะคะ แล้วแต่สภาพนะคะ แต่ได้ Ecosystem ที่แบบว่าดีมากนะคะ สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ iPhone MacBook ของเราได้ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นะคะ หน้าจอมี refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ มีกล้องที่สามารถใช้งานถ่ายภาพและวิดีโอที่ไว้ใจได้มากๆนะคะ มีลำโพงถึง สี่ ตัว ซึ่งเสียงดีมากๆนะคะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi การเชื่อมต่อซิมเพื่อเล่นเน็ตก็คือสามารถที่จะทำได้เสถียรอยู่นะคะ แม้ว่าตัวนี้จะรองรับแค่ สี่จี ก็ตามนะคะ สามารถที่จะใส่ซิมเล่นเน็ตได้อย่างสบายๆในรุ่น cellular นะคะ อีกอย่างนะคะก็สามารถที่จะหาซื้อ accessory อุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็นเคสฟิล์มปากกานะคะ กระเป๋าต่างๆ คือสามารถที่จะซื้อมาใส่แบบได้หลากหลายมากมายนะคะ ในตลาดก็มีขายนะคะ ทางออนไลน์ Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ก็คือมีขายอยู่นะคะ แม้ว่าจะออกมาหลายปีแล้วเนาะ accessory เคสฟิล์มของเขายังหาซื้อได้ง่ายมากๆ ก็เลยทำให้ iPad ยังไงก็น่าใช้อยู่นะคะ ต่อมาเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็ระบบปฏิบัติการที่นิ่งแล้วก็เสถียรนะคะ สามารถที่จะโหลดแอปใน iPad โอ เอส สิบแปด ได้ทุกอย่างเหมือนกับรุ่นใหม่ๆเลยนะคะ ก็ตอบโจทย์การทำงานของเรามากขึ้นนะคะ มีแอปฟรีมาให้ใช้งานมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Freeform นะคะ แอปโน้ตของเขาก็คือมีประสิทธิภาพมากๆนะคะ ส่วนใครที่จะซื้อแอปจดโน้ตเพิ่มนะคะ ก็มี Good Note ให้เราใช้เหมือนกันจ่ายรายปีแค่ไม่กี่บาทนะคะ แล้วก็แอปจดโน้ตฟรีนะคะ อีกมากมายนะคะ ใครที่จะซื้อไปเรียนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ชอบจดโน้ตก็คือตอบโจทย์มากๆนะคะ ยังซื้อมาใช้ได้แบบสบายๆอยู่เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานนักศึกษาวัยเรียนก็คือยังน่าใช้มากๆนะคะ เราอาจจะพูดได้ไม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่เราจะยกแค่แบบจุดเด่นของเขานะคะ ในปีนี้มาให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าน้องเขาน่าใช้ตรงไหนบ้าง ส่วนข้อพิจารณานะคะ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอย่างเช่น น้องเขาออกมาหลายปีแล้ว อาจจะหาสภาพที่แบบดีๆยาก อาจจะเจอหน้าจอ bright จอ burn บ้างเล็กน้อย ซึ่งรุ่นนี้เจอน้อยกว่าปี สองพันยี่สิบ นะ แล้วก็อาจจะเจอปัญหาในเรื่องของริ้วรอยบ้าง เครื่องงอบ้าง เป็นเรื่องปกติของเครื่องมือสอง แล้วก็เรื่องของระบบปฏิบัติการที่ออกมาหลายปีแล้ว อาจจะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้อีกไม่กี่ปี แต่เรามองว่าก็ยังสามารถที่จะใช้งานไปได้เรื่อยๆ สามสี่ ปีได้อยู่สบายๆนะคะ แม้ว่าจะอัปเดตไม่ได้ก็คือก็ยังจะใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ส่วนข้อพิจารณาอื่นๆ เราก็คิดแทบไม่ออกแล้ว เนื่องจากว่าเจ้าตัว iPad ตัวนี้ก็คือยังสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่เลยนะคะ ฟังก์ชันหลายๆอย่างก็ใช้งานได้เหมือนกับรุ่นปัจจุบันเลยเนาะ แทบไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้วนะ ใครที่จะซื้อมาใช้แม้ว่าจะใช้จริงจังหรือว่าใช้เล่นๆขำๆ เราก็มองว่ายังไงมันก็คุ้มอยู่ดีเนื่องจากราคาของมันถูกมาก แต่ก็ให้หาเครื่องหาร้านที่ไว้ใจได้ละกันเนาะ เผื่อซื้อมาแล้วเครื่องเสียเครื่องเป็นอะไรไปไม่มีประกัน อันนี้ก็คือทำให้เราเสียความรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆซื้อกับร้านหรือคนที่ไว้ใจได้ แนะนำมาให้ซื้อกับเจ้าของที่ใช้งานมามือเดียวนะคะ iPad แม้ว่าจะออกมาหลายปีแล้ว เรามองว่ายังไงก็น่าซื้อ เพราะว่ามันเป็น device สำรองของเรา รองจากโทรศัพท์ ส่วนมากเราจะไม่ได้ใช้งานจริงจังขนาดนั้น บางคนทิ้งไว้บ้านนะคะ อาทิตย์หนึ่งจับแค่ครั้งหนึ่งก็มีอย่างเงี้ย หรือว่าปล่อยไว้ สองสาม อาทิตย์ไม่ได้ใช้เลยก็มี อาจจะมีมาเสียบแบตมาเปิดเพลงฟังแป๊บเดียวก็เบื่อก็วางทิ้งไปอะไรเงี้ย เราก็เลย มองว่า iPad มันความเสื่อมสภาพของมันยังจะน้อยกว่า iPhone อยู่นะคะ แล้วก็กล้องลำโพงอะไรอย่างเงี้ยก็น้อยมากที่จะเจอแบบลำโพงแตกกล้องพังอะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับ iPhone นะคะ ยังไงก็มาดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ <laughs> ถือไปถือมาก็เริ่มเมื่อยมืออยู่นะ แต่เรามองว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะโอเคมาก เพราะว่าเราเคยแบก MacBook แล้วมันหนักมากขนาดเป็น MacBook Air ที่เป็นรุ่น เอ็ม วัน อะ MacBook Air ก็คือแทนที่จะเบาใช่ปะแต่แบบหนักมากนะคะ จอยังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อยู่เลยนะคะ เป็นรุ่นแรกเลยนะ ที่เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เขาออกแบบมาเพื่อใช้งานในอนาคตได้ดีมากๆ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวจบมากนะ เป็นรุ่นแรกเลยที่ทำออกมาในลักษณะของจอไร้ปุ่มโฮมแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าน้องใช้งานได้ดีมากนะคะ คลิปนี้ก็มารีวิวเพียงสั้นๆนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้ว บ๊ายบายนะคะทุกคน